วิธีแลกใบ Rebellion Fire Ticket ทำง่ายๆทำตามนี้ สวัสดีครับผมเอ็มคุง StopsGame หยุดหัวใจไว้ที่เกม
สวัสดีพี่ๆชาว Ragnarok ฝากกดถูกใจให้คุณเอ็มหยุดหัวใจไว้ที่เกมด้วยนะคะ
ฝากช่องคุณเอ็มด้วยนะคะ
ผมทำคลิปไปแล้วเป็นการผ่านเลเวลหนึ่งร้อยเราส่ง quest ปุ๊บ เราจะได้เจ้าตัว Rebellion Set ตัวนี้มา ซึ่งตัวนี้เราสามารถไปแลกรับฟรีได้จากใบนี้เนาะมาจากตรงกิจกรรมร่างผ่อนใช่ไหมครับ เสร็จแล้วเดินออกด้านซ้ายครับ นี่เจ้าตัว เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับ มันจะชื่อว่า Nubless ตัวนี้นะครับ Rebellion Fire Lane เนาะคลิกปุ๊บ กด next แล้วก็
เติมเกม Lineage ทู Mobile ในราคาถูกที่สุดได้แล้วที่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเอง เข้าไว เติมได้ทั้งเว็บไซต์และไลน์และยังมีบริการเติมเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี เกมอื่นๆ ให้เลือกเติมมากมาย เติมเกมบนเว็บมีสิทธิ์รับแพ็คแถมเพิ่ม แถม point สะสม ลดสูงสุด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เติมเกมผ่อนได้ นานสูงสุด สิบ เดือน เติมเกมบนไลน์มีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมเกมชั้นนำให้เลือกเติมมากมาย เติมเกมถูกเข้าไว ผ่อนได้ แถม point สะสม มีสิทธิ์รับแพ็คเพิ่มที่ Richman Shop เท่านั้น
ข้อบนนะครับ กดโอเคไปฮะ กด next ไปนะครับ เขาจะให้เราเลือกเซตมันมีเซตเดียวนะ อาชีพนี้ก็กดโอเคไปนะครับ กด next ไปนะ แล้วก็กดที่สองตกลงแล้วกดโอเคครับ ก็จะได้มาแล้วเนาะก็กดโค้ดไปนะครับ กด Alternate E เสร็จแล้วเราลองไปดูกันนะครับ ว่าเขาได้อะไรมาบ้างเนาะก็คือได้มาทั้งหมด สี่ ชิ้นนะครับ จะมีในส่วนเสื้อก็จะมี เอ ที เค ห้าสิบ นะครับ เมื่ออัปเกรดถึงขั้น เจ็ด ก็ เอ ที เค บวก ห้าเปอร์เซ็นต์เมื่ออัปเกรดถึงขั้น เก้า ก็เพิ่มการโจมตีระยะไกล ห้าเปอร์เซ็นต์นะก็คือเราจะต้องบวก เก้า ครับ มันมีวิธีการบวก เก้า แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ฮะ เดี๋ยวเราค่อยไปอธิบายกันเนาะ อ่าเมื่อเราใส่รวมกับของที่เขาให้มานะครับ ทั้งหมดเลยเนาะ จะเพิ่ม เอ พี ดี อีกหนึ่งนะ แล้วก็ เอ ที เค สองเปอร์เซ็นต์ เพิ่ม damage skill Fire Rate อีก สิบเปอร์เซ็นต์นะ เมื่ออัปเกรดของทั้งหมดนะครับ รวมกันให้ได้เป็นตีบวก ยี่สิบเจ็ด รวมกันนะเนาะ ก็ เอ พี ดี อีกหนึ่งนะโอ้แล้วก็ เอ ที เค สามเปอร์เซ็นต์ เพิ่ม damage Fire Rate อีก สิบเปอร์เซ็นต์ เสร็จแล้วก็ไปต่อกันที่ในส่วนของแหวนนะครับ แหวนเนี่ยเพิ่ม เอ พี ดี อีก สามเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็ลดไร่แปรผันอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ crit damage ห้าเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของเจ้าตัวมัฟนะครับก็ เอ พี ดี อีก สาม เนาะ เมื่อเกรดขั้น เจ็ด นะครับก็ลด delay ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เมื่อเกรดขั้น เก้า เนี่ยเพิ่ม damage กายภาพต่อศัตรูทุกประเภท ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ส่วนรองเท้านะครับ เอ ที เค สิบ ฮิตสิบ แล้วก็เมื่อตีบวกเจ็ดลด fix นะครับ ศูนย์จุดห้า เมื่อตีบวกเก้านะครับก็เพิ่ม damage การระยะไกลอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะก็อาจจะดีอยู่นะโอ้แต่มันต้องใส่ต้องสามชิ้นเนาะเดี๋ยวลองดูก็ได้ครับตีบวกเก้า สามชิ้นน่ะวิธีการตีบวกเก้า สามชิ้นก็คือต้องมีเงิน สามสิบ เอ็ม นะครับเพราะว่าเราจะซื้อใบตีใบบวกเก้าแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะใบละ สิบ เอ็ม น่าทำไหมน่าลองดูปะตัวนี้หรือเปล่านะ แต่ว่าผมยังไม่มีตังค์นะเดี๋ยวไปหาตังค์มาก่อนอ๋อนี่นี่ถ้าจะเอาใบบวกก็ตัวนี้นั่นแหละ ให้เพื่อนๆคลิกตรงนี้นะครับแล้วก็กด next ไปเนาะเมื่อกี้เราแลกเปลี่ยนเซตมาเนาะคืออันแรกแต่ถ้าเกิดเราจะอยากได้ใบบวกนะครับให้อันที่สองนะ แล้วก็กดโอเคไปครับผมนี่เขาบอกว่าเสียใจด้วยถ้ามีเงินไม่เพียงพอเออ ก็คือเราจะต้องมีเงิน สิบ เอ็ม เนาะแลกได้ทั้งหมด สาม ครั้งนะครับ ก็จะเป็นบวกเก้า สามตัวก็ยี่สิบเจ็ดพอดี จะลงตัวกับที่เขาแจ้งมาเนาะว่าถ้าเราตีบวกถึงตัวนี้นะครับเห็นไหมรวมเป็น ยี่สิบเจ็ด ก็จะเพิ่ม เอ ที เค พี ดี อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็สั้นๆเพียงแค่นี้นะครับ เพื่อนๆที่จะมาแลกแลกตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมเอาใบบวกเก้านะครับเขาได้ใบบวกเก้ามาเลยนะ ก็แลกกับตัวนี้นะครับ ใบละ สิบ เอ็ม ได้แค่ สาม ใบเนาะ ใครจะใช้ก็ลองดู ใครไม่ใช้ก็แล้วแต่เลยนะครับ ถ้าใครมีของแล้วเขาอาจจะไม่ใช้ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะลองแลกให้ดูนะ เดี๋ยวไปหาเงินมาก่อน แล้วก็มาทดสอบกันว่ามันดีจริงหรือแค่จกตานะ โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอทุกคนโชคดีครับ ไป